ต่อไปเป็นบทที่สิบสองสามสิบสี่ชินะบัญชรเชายาสนากตาพุททาเชตวามารังสวหนังจะตุสัจสพังละสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทยพทุทาทวีสตินายากาสาเพปฏิทิตามัหังมาทเกเตมุนิสรา สีเสปฏิโตไม้ังโุโธธรรมโมทวิโรจะเนสังโฆปฏิติโตไม้ังอเรสาภาคุณากโร a อาทเยเมอนุโรทสารีปุตโตจะทักขิเนโกทันโยปิธิขัสสะสมิงโมคลาโนจะวามเกัทขิเนสมเนไมหังอาสุงานันทารหูโรกัสโปจะมหานาโมภาสุงวามโสตะเกเกสันเตปติคาภาคาสมิงสุริโย วามาปาังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนสพิโตมุนิปุงคาโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโซไมหังวัทนีจังปฏิทัสสิกุณากะโร ุณโนังคุลิมาโรจาุปารินัสิวารีเทราปัญจิเมชาตานารเตติลกามามาเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทลาชิตาวันโตชินโนลาสาชลันตาศิลเตเชนังขามังเคสุสันติตารัตนังปุระตวาสิทากิเนเมตสุตกังตชะคังปัจจโตอาสิวามีังคุลิมาละกัง คันธโมระปริตันจาอาตานาปิยสุสกังอากาเสสะธนังอาสิเสสาปะกลสันติตาชินานานาวารังยุตตาสาตาปะกาลังกตาวาตปิตาทสัญชาตาภารั ชาตุปัฏวานเซสาวินยังยันตุอนันตชินเตจะสาวสโตเมสกิจเจนะสธาสัมปุทปันชเรจิรปันชรมหิวมิหารันตังมหิตตะเลสัทธาปาเลนตุมังสาเปเตมหาปุริสาสภาดิเจวามันโตสุโกโตสุราโคชินานุภาเวนะสิตุปัฏโาธรรมานุภาเวนะสิตาลิสังโคสังฆานุภาเวนะสิตันตรายยสัทธธรรมานุภาวะปาริโต จะรามิชิระปัญชเรตีชิระปัญชรลกธานิจิตาสาธุบทที่สิบสามพาหุงมหากาพาหุงสหสามาปินิมิตาสาวทันตังครีเมฆลังอุทิตาโคลาสาเสนามารังทานาธิธรรมวิธินาจิตาวามูนินโทตันเตจสา ภาวตุเตชยมังคลานิมาราดิเรกามพิโยติสสสพารติงโครัมปนาละวกรกมกามทัทยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตจสาปปาวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคาจาวรัง อาติมาทาภูตังทาวคิจักกามสนีวาสุทารุณันตังเมตตามุสเซกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตตยมังคลานิโอคิตาคามาติหาทสุทารุณันตังทาวันติโยชนะปัทงคุลิมาลวันตัง เดทีพิสังสะตมโนชิตวามุนินโทตันเตจะสาภาวะตุเตชยมังคาลานิกตะวานกาธมุทรังอิวคาพินีย สินใจทุโวทวจนังชยนากมาเจสันเตนะโสมวิตินาชิตวามุนินโทตานเตจะสาปวตุเตชยมังคาลานิสัจจังวิหายมาติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมานังอธิอันทภพูตัง ปัญญาปทิปัจจาริโตชิตตวามุนินโทตันเตจะสาภาวตุเตชยมังคลานีนันโทปนันทพุชคังวิพุทธมหิเติงปุเตนเถระพุชเคนธรรมาปยันโตเอตโตปทิสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจัสาภาวตุเตชยมังคลานี ตุกขาเทเทพุทเกนะสุธาท่าตั้งพระมังเวโสติชุติมีตริปกาพิธานังยานาขเทวิต นาวิตินาชิตวามุรินโทตันเตจะสสปวตุเตชยามังคลานิเอตาปิโพธชยามังคะลาอาตคาทายวาจโนุตินาทิเนสารเตมาตันทิเหตวานาเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอดิคเมยนโรสปัญโย มหากรุณิกนาโทหิตายสาปปานินังปุเรตวะปรมีสาปปาโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสาจาวเจนะหุเตชะยมังคาลัง ชยันโตโปทิยาโมเลสักกานังดานจิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบาลังเกสีเสปตวิโปคาเรอภิเสเกสะปุูตานังอาคาปโตปโมทดิสุนากาตัง สุมังฆังสุปะตังสุหหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตั้งพัมมะจาริสุปทตตขีนังกายะกรรมมังวาจากรรมมังปทตตขีนางปทตตะขีนังมโนกรรมมังปณิทิเตปทตตขีนาปทตตขีนานกตวานารพันตเต ปะทักขิเนภาวตุสามังฆาลังรักขันตุสาะเทวตาสะพูธานุภาเวนัสธาโสติภัวตุเตภาวตุสามังฆาลังรักขันตุสาะเทวตาสะพัรมานุภาเวนัสธาโสติภัวตุเตภะวตุสามังฆาลังรักขันตุสาะเทวตาสาพัสังฆานุ ทาเวนัสธาโสธีพระวันตุเตสิบสิสิบสี่สิบหก